สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจครับวันนี้เกิดเรื่องที่ต้องบอกว่าปาฏิหาริย์ขึ้นอีกครั้งนะฮะลุ้นกันต่อสำหรับทีมชาติไทยนะครับใน วี เอ็น แอล ครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อเกาหลีใต้ฮะแพ้ต่อฝรั่งเศสศูนย์ต่อสามตอนแรกเนี่ยใครๆก็กังวลนะเมื่อเห็นโค้ชเก่าของเกาหลีฮะคุมฝรั่งเศสครับเซซ่านะครับปีนี้มาคุมฝรั่งเศสแล้วฝรั่งเศสเนี่ยผลงานก็คือแบบเขาเจอกับไทยมาใช่ไหมฟรานซ์โดนไทยของเราเนี่ยอัดไปที่สามต่อหนึ่งใครก็คิดว่าโอ้ต้องเอาตัวสำรองต้องแบบว่าอ่อนให้เกาหลีแน่ๆแต่เรื่องของศักดิ์ศรีครับทำไมเราไม่คิดในแง่มุมของซีซ่าว่าเขาโดนไล่ออกมาไม่ใช่หรอกหรือเขาต้องการการเอาคืนอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วไม่มีปราณีครับนี่คือศักดิ์ศรีไม่มีการอ่อนข้อให้กันพวกเขาทุบเกาหลีสามต่อศูนย์ครับมันเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้เดี๋ยวเราคุยกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะยินดีกับสาวไทยชุด ยู สิบเก้า ด้วยนะฮะแข่งขันในค่ำคืนที่ผ่านมานะในรอบจัดอันดับก็สามารถเอาชนะเยอรมนีไปได้นะครับด้วยสกอร์สามต่อสองครับเฉียดฉิวนะครับแต่ว่าเซตสุดท้ายเนี่ยเราอัดเขาหนักหน่วงเลยสิบห้าต่อเก้านะฮะแต่มันจะหนักกว่านั้นถ้าเราปิดได้ตั้งแต่แรกเพราะว่าผมเห็นเรานำ เจ็ดแปด แต้มเลยนะเราโดนไล่มาก็หวาดเสียวเหมือนกันนะครับแต่เยอรมัน error เยอะนะครับไม่เหมือนกับนัดแรกที่เจอกันใน ยู สิบเก้า ก็เลยเป็นสาวไทย ยู สิบเก้า ที่สามารถเอาชนะและก็รอบต่อไปนะฮะเจอกับเบลเยียมนะฮะชิงอันดับสิบสามเชื่อว่าก็น่าจะสนุกเหมือนกันสำหรับ ยู สิบเก้า แต่วันนี้มาคุยกันก่อนกับเกาหลีใต้นะฮะเกมเป็นยังไงทำไมถึงยับขนาดนั้นแตกต่างจากเกมที่เจอกับบัลแกเรียเกินคาดเหลือเกินเซตแรกครับเกาหลีเหมือนจะหลุดไปเลยนะในช่วงแรกเริ่มต้นเซตก็อาศัยคะแนนจากฝรั่งเศสนั่นแหละที่ไม่ละเอียดนะครับฟรีบอลไปก็ออกเสิร์ฟออกติดเน็ตให้บ้างอะไรเงี้ยนะคะแนนเกาหลีจะได้แบบนั้นก่อนที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะฉีกคะแนนหนีห่างไปแบบไกลมากๆนะฮะสี่ต่อเก้า หกต่อสิบเอ็ด เกาหลีเนี่ยวิ่งรับยังชนกันเองเลยฮะช่วงแรกแล้วก็มีช่วงที่แบบว่าเสิร์ฟแจกกันระนาวฮะเสียติดกันสามลูกแบบฝรั่งเศสเสิร์ฟเสียเกาหลีก็เสียให้อย่างเงี้ยนะต่อเนื่องกันก็ต่างฝ่ายต่างเสียด้วยกันทั้งคู่เหมือนว่าเกาหลีจะล้านะครับเพราะว่าเล่นห้าเซตดูเหมือนวิ่งไม่ออกละตอนนั้นขึ้นก็จมบล็อกกันรัวๆเลยนะฮะถือว่าหน้าบล็อกเขาแน่นแถมเกาหลีโดดไม่ขึ้นนะก็เลยพ่ายแพ้ไปนะเซตแรกนี่เกาหลีแพ้ไปที่ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า นะครับแต่ว่าช่วงท้ายก็ปล่อยให้เกาหลีเรียกว่าได้เรียกพลังกลับมาเหมือนกันนะเพราะว่าตอนแรกผมนึกว่าเกาหลีจะจบที่ไม่ถึงสิบแต้มด้วยซ้ำนะเพราะว่าไหลจริงๆในช่วงนั้นแต่ว่าเกาหลีเนี่ยสามารถที่จะต่อกรอนในช่วงท้ายได้เรียกขวัญและกำลังใจทีมกลับมานะครับจบอยู่ที่สิบเจ็ดแต้มถือว่ามาได้ไกลเหมือนกันแต่ชัดเจนฮะฝรั่งเศสดีกว่าพอเข้าสู่เซตที่สองเซตนี้เกาหลีก็เหมือนจะเริ่มต้นได้ดีเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ว่าดูแล้วนะฮะแต้มที่ฝรั่งเศสขึ้นนำเนี่ยดูเหมือนจะไม่ไหวกันงัดกันไม่ขึ้นนะครับแล้วฝรั่งเศสก็ค่อยๆฉีกแต้มหนีไปเรื่อยๆเจ็ดต่อสิบสามตอนนั้นความเหนียวของเกาหลีก็เรียกว่าหายหมดแล้วบางทีเนี่ยแย่งกันเล่นด้วยนะฮะมันทำให้ เกมดู error นะไปหลายต่อหลายครั้งพยายามสู้แล้วแต่ว่าซีซ่าก็ไม่ปล่อยนะครับดูแล้วเห็นแล้วว่าเกาหลีเนี่ยเน้นตีทัดอย่างเดียวนะฮะก็พยายามแก้เกมอย่างสุดฤทธิ์คือแกก็รู้ฮะว่าเกาเล่นยังไงมายังไงปิดทุกจุดเลยโค้ชเกาหลีก็แบบติวเข้มเลยนะบอกปาฏิหาริย์แบบเมื่อวานมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วตามหลังสองเซตแล้วกลับมาเสมอ สองสอง เพื่อเก็บแต้มต่อคือเขาก็ไม่อยากให้สถานการณ์เนี่ยตกอยู่ในกำมือของไทยเหมือนกันแต่ด้วยความที่คะแนนตามหลังเยอะนะครับทำให้เกาหลีไล่ไม่จนนะครับฝรั่งเศสตีจมไปที่ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ไม่ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ได้เพิ่มมาสองคะแนนไทยก็ใกล้มีความหวังแล้วกับเซตเช่นนี้ท้ายก็สมมุ่งมั่นปรารถนาจริงๆครับคือเกาหลีแพ้สามต่อศูนย์ยับสำหรับเกมนี้นะครับแม้ว่าจะฮึดสู้ในช่วงท้ายฮะโดนคะแนนนำห่างฮึดสู้แต่ตามไม่ทันนะฮะฝรั่งเศสปิดจ็อบเกาหลีใต้ไปได้อย่างสุดโหด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สามศูนย์ เกาหลีไร้แต้มฮะนั่นส่งผลให้ทุกอย่างอยู่ในกำมือของไทยในทันทีครับเอาวะพวกเรา ส่วนผลนะฮะในอีกคู่ที่สำคัญต่อเรานะครับแคนาดาครับที่ลุ้นกับเราแบบเดี่ยวๆเลยนะสุดท้ายที่จะใส่กันเนี่ยอาจจะมองในแง่ดีหรือแง่เสียก็ได้นะครับในกรณีของแคนาดาแคนาดาเนี่ยสามารถเก็บหนึ่งแต้มได้จากสหรัฐอเมริกานะครับด้วยการแพ้สองต่อสามทำให้แคนาดาค่อนข้างที่จะรอดเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับโดยเกมนี้แคนาดาสู้หนักมากนะครับห้าเซตนี่คือแบบว่าแต้มเนี่ยไม่ห่างอเมริกาเลยนะครับแคนาดาสู้กับอเมริกาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก แล้วก็กลับมาชนะอเมริกาสองเซตครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ก่อนที่อเมริกาครับจะเอาคืนแคนาดาฮะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเซตที่ห้าเนี่ยดิวกันไปยาวนะฮะจนอเมริกาเอาชนะได้ สิบเก้าต่อสิบเจ็ด คือเรียกได้ว่าฟอร์มของแคนาดาดุจัดจริงๆเล่นมันเล่นสนุกแล้วยื้อยุดฉุดกระชากกับ ยู เอส เอ ได้ขนาดถึงห้าเซตแบบนี้นะฮะแคนาดาไม่ธรรมดาแน่นอนแล้วก็มามองถึงเราว่าเฮ้ยเราจะต้านทานกับแคนาดาได้ดีแค่ไหนนะครับด้วยสถานการณ์เช่นนี้แคนน่ะหลุดไปแล้วนะครับไม่ตกชั้นแล้วเพราะว่าตอนนี้แคนมีทั้งหมดนะแปดคะแนนแต่ความแปดคะแนนของแคนาดาเนี่ยมันเป็นแปดคะแนนที่สำคัญนะครับต่อให้เราชนะเราไล่ทันด้วยแปดคะแนนเช่นกันก็ตามแต่ว่าเซตเราไม่ทันแล้วเขาไปสิบหกเซตเราได้มาแค่เก้านะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเหลือแค่ไทยกับเกาหลีเท่านั้นที่จะจับมือเป็นสองทีมสุดท้ายใครจะร่วงนะฮะซึ่งถ้าเป็นเกาหลีร่วงเขาอยู่อันดับสามสิบกว่าอีกกี่ปีถึงจะได้กลับมา วี เอ็น แอล อีกครั้งนั่นคือสิ่งที่หนักหน่วงมากสำหรับพวกเขาเขาไม่ยอมฮะฉะนั้นเขารอที่จะลุ้นให้ไทยพ่ายแพ้ด้วยอย่างเต็มที่เต็มประดาเช่นกันสื่อของเกาหลีบอกว่าหากจบอันดับสุดท้ายจะต้องไปเล่นลีกระดับล่างแทน วี เอ็น แอล อีกนานเลยเกาหลีต้องหวังว่าไทยเนี่ยจะแพ้แคนาดานะครับความภาคภูมิใจจะยังคงอยู่นะฮะเกี่ยวเนื่องกระทบกับทั้งลีกทั้งทุกสิ่งอย่างถ้ายังอยากเป็นทีมชั้นนำอยู่ต้องรั้งตัวเองอยู่ให้ได้นะฮะฉะนั้นแล้วตอนนี้พึ่งพาใครไม่ได้นอกจากพึ่งพาแคนาดานะครับในการเอาชนะไทยซึ่งตามสถิตินะฮะไทยกับแคนาดานะห้านัดหลังสุดที่เราเล่นกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าผัดกันนะย้อนกลับไปใน เนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยชนะแคนาดา สามศูนย์ ทีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะไทยแพ้แคนาดา ศูนย์สาม ในเนชั่นลีกเช่นกัน สองพันยี่สิบสอง เหมือนเดิมนะไทยก็ยังไปแพ้แคนาดา หนึ่งสาม ในชิงแชมป์โลก ในปี สองพันยี่สิบสาม แคนาดาแพ้ไทยบ้าง ศูนย์สาม ในเนชั่นลีก และ สองพันยี่สิบสี่ ไทยก็แพ้แคนาดา หนึ่งสาม ในเนชั่นลีกเช่นกันนะครับ ฉะนั้นผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเป็น ห้า นัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มต่อเนื่องนะเอา ห้า นัดหลังสุด ก็คือไทยชนะไปถึง สาม แพ้ สอง เกมเท่านั้นนะแต่การแพ้ล่าสุดก็คือแพ้ หนึ่งสาม นะครับสังเกตว่าไม่ห่างระดับไม่ห่างนะครับแต่ว่าเวลาเจอกันเนี่ยถ้าทุบไม่มีจบ สามสอง นะครับบอกตรงนี้ว่าในกรณีนี้นะครับถ้าเราจะแพ้และอยู่ต่อนะฮะก็คือแพ้แค่สองต่อสามนะครับเราจะเก็บมาหนึ่งคะแนนและจะมีคะแนนเหนือกว่าเกาหลีที่ไม่มีแต้มเลยในวันนี้นะครับเพราะเราเสมอกันเรามีแค่หนึ่งแต้มอยู่ต่อต้องใส่ทุกสรรพกำลังใส่ทุกขุมกำลังที่คุณคิดว่าคิดแข็งแกร่งที่สุดลงไปนะครับคุณจะอยู่รอดปลอดภัยทุ่มทุกอย่างที่มีครับทั้งเลือดเนื้อเชื้อไขอะไรทุกสิ่งทุกอย่างกองกันอยู่ในวินาทีนั้นต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้อยู่ต้องเอาให้ลงกับแคนาดาฮะซึ่งสภาพแคนาดาเนี่ยบอบช้ำกว่าเราแน่นอนเล่นห้าเซตแล้วก็อยู่ในสถานะที่รอดไปแล้วด้วยนะครับแต่สิ่งที่กังวลก็คือแคนาดาเล่นไม่กดดันทีนี้ไม่มีความกดดันใดๆแก่แคนาดาเลยอันนี้จะเป็นสิ่งที่น่าห่วงของทีมชาติไทยนะครับว่าเราจะรับมือกับความกดดันได้ดีแค่ไหนเพราะแคนไม่กดดันเลยแต่สิ่งที่ดีคือทุกอย่างอยู่ในกำมือของเราเราจะทำมันเองหรือเราจะทำให้เราตกเองถ้าเราแพ้ขาดเราสมควรตกชั้นแน่นอนนะครับแพ้ต้องแพ้ได้แค่ สองสาม นะถ้าชนะก็ชนะเลยมันน่าภาคภูมิใจมากกับสิ่งนั้นที่จะเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วมองตรงนี้นะโค้ชออสเล็งแล้วนะครับบอกว่าหาทางเล่นกับแคนาดานะทีมของแคนาดาแข็งแกร่งมากพยายามศึกษาและแก้ไขตัวเราเองให้ดีขึ้นนะโดยเฉพาะเรื่องการรับเสิร์ฟนะเกมที่แล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากแต่มีปัญหาเรื่องของ break point เราเนี่ยเบรกเกมตัวเองด้วยนะฮะไปเสิร์ฟเสียในแต้มสำคัญนะฉะนั้นจุดนี้ต้องแก้ไขแล้วก็ใครที่มี passion ดีๆใส่ลงมานะฮะเติมเต็มอยู่ที่เทคนิคของโค้ชออสแล้วว่าจะอยู่ยงหรือจะปลงกันทั่วประเทศวันพรุ่งนี้ตีสามรู้เรื่องนะครับวันนี้ฝรั่งเศสทำให้เห็นแล้วไม่มีอ่อมไม่มีปราณีแก่เกาหลีใต้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยในวันนี้ลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า